วนน้ำยาเป็นวงกลมไม่ต้องออกแรงขัด แค่ให้น้ำยาติดลงไปบนผิวรถก็พอ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการลงแว็กก็คือจะทำให้เกิด hydrophobic ค่ะ สวัสดีค่ะ อาทิตย์นี้ผู้หญิงดูแลรถกับกล้วยกลับมาอีกแล้วค่ะ คลิปนี้ตามคำสัญญาเลยที่เราจะมาพูดกันเรื่องแว็กซ์แต่ก่อนที่จะไปลงแว็กซ์เนี่ย ใครที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอที่แล้วที่กล้วยสอนขัดรถนะคะ อย่าลืมไปกดดูกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าก่อนที่เราจะลงแว็กซ์เนี่ย เราจะต้องขัดรถกันก่อนค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับแว็กซ์กันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าแว็กซ์เนี่ยมีแบบไหนบ้าง แว็กซ์เนี่ยแบ่งออกเป็น สอง ประเภทหลักๆนะคะ ก็คือ carnauba และ synthetic ซึ่ง carnauba นะคะทำจากขี้ผึ้งธรรมชาติและ synthetic เป็นสารสังเคราะห์ แต่บางทีเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะเห็นบางยี่ห้อนะคะ เอาส่วนผสมทั้งสองอย่างเนี่ยมารวมกัน ซึ่งผลิตออกมาในรูปแบบของขี้ผึ้ง ครีมแบบนี้แล้วก็สเปรย์ ซึ่งถ้าให้พูดทั้งหมดในคลิปนี้เนี่ยก็คงจะยาวนะคะ กล้วยก็จะแบ่งออกมาเป็นตอนๆค่ะ โดยจะพูดถึงข้อดีและข้อเสียของแว็กแต่ละตัว แล้ววันนี้ตัวแรกเลยกับขี้ผึ้ง carnauba ซึ่งที่กล้วยจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะคะ คือ Puris Canuba Wax A สามสิบสอง เป็นเกรดพรีเมียมค่ะ ข้อดีของ carnauba แบบขี้ผึ้งก็คือทำให้รถเงาฉ่ำเงาลึก การลงแค่เพียงครั้งเดียวก็จะได้ความหนาของ layer มากกว่าน้ำยาประเภทอื่นๆ ซึ่งเคล็ดลับของความเงาฉ่ำก็คือการลงแว็กซ์หลายๆรอบ และขี้ผึ้งก็ทำให้เพื่อนๆประหยัดรอบในการลงแว็กซ์นั่นเองค่ะ พูดถึงข้อดีของ carnauba ไปแล้ว แล้ว carnauba มีข้อเสียไหมจริงๆแล้วเนี่ย ข้อเสียโดยตรงกับผิวรถเนี่ยไม่มีค่ะ แต่ก็มีข้อด้อยที่เราควรจะต้องระวังก่อนที่จะใช้ เพราะเนื้อ carnauba ส่วนใหญ่เป็นสีเหลือง ถ้าเราลงไปบนรถสีขาวหลายๆ ครั้ง จะเกิดฟิล์มบางๆ เป็นสีใสอมเหลือง และจะทำให้รถสีขาวดูเหลืองได้ แต่ถ้าเพื่อนๆเผลอใช้ carnauba ลงไปบนรถสีขาวก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพียงแค่เราหยุดใช้ carnauba แล้วล้างรถปกติไปสักพักแว็กซ์ก็จะหลุดออกค่ะ หรือบางทีเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้น้ำยา P-Wax ขัดออกได้ค่ะ ข้อด้อยอีกอย่างหนึ่งของ carnauba ค่ะ ก็คือว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆล้างรถบ่อยๆเนี่ยตัวน้ำยาเนี่ยก็อาจจะหลุดออกได้ง่ายกว่าประเภท synthetic ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครล้างรถบ่อยๆ ก็ต้องขยันลงแว็กซ์ด้วยนะคะ แต่ก็มีคนบอกว่า carnauba แบบขี้ผึ้งเนี่ยเช็ดออกยากเวลาที่ลงแล้วเนี่ยต้องใช้แรงเยอะในการเช็ด ซึ่งจากที่กล้วยลองใช้มาเนี่ยถ้าหากว่าเป็นเนื้อ carnauba เกรดธรรมดาเนี่ยเวลาที่ลงแล้วเนี่ยเนื้อขี้ผึ้งเนี่ยจะค่อนข้างแข็งจะเช็ดออกยากค่ะ แต่ carnauba ขี้ผึ้งของ Puris ตัวนี้เป็นเกรดพรีเมียมค่ะ ใช้งานง่ายมาก เช็ดออกง่ายมากจริงๆ กล้วยลองมาแล้ว เดี๋ยวตามกล้วยไปดูกันเลย แต่ก่อนที่จะลงแว็กอย่าลืมนะคะ เพื่อนๆจะต้อ ล้างรถให้สะอาดก่อนค่ะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่อยากจะได้ความเงาของรถมากๆเนี่ย ก็จะต้องขัดสีรถเตรียมสีผิวรถก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะว่าความเงาของรถเนี่ยไม่ได้เกิดจากแว็กหรือน้ำยาที่เราลงเพียงอย่างเดียว รถจะเงาได้พื้นผิวจะต้องไม่มีรอยก่อน รถใครมีรอยเยอะๆอย่าลืมไปดูคลิปก่อนหน้านี้ค่ะกล้วยสอนขัดไว้แล้ว ปกติแล้วเวลาที่เราจะลงแว็กขี้ผึ้งนะคะ เราจะใช้มือลงและใช้ฟองน้ำละเอียดแบบนี้ เวลาใช้ขี้ผึ้งไม่ต้องควักออกมาเยอะนะคะ แค่ลูบเบาๆแบบนี้ การลงขี้ผึ้งหนาๆไม่ได้ทำให้รถเงาฉ่ำมากขึ้นนะคะ แต่จะทำให้เพื่อนๆยิ่งเปลืองแรงแล้วก็เปลืองน้ำยาค่ะ ป้ายน้ำยาหนึ่งครั้งเนี่ยก็สามารถลงได้ทั้งชิ้นงานเลยนะคะ อย่างกล้วยเนี่ยก็สามารถลงได้ทั้งฝากระโปรงเลยค่ะ วนน้ำยาเป็นวงกลมไม่ต้องออกแรงขัด แค่ให้น้ำยาติดลงไปบนผิวรถก็พอ ถ้าเพื่อนๆดูสะท้อนแสงจะเห็นว่าน้ำยาเป็นคราบบางๆอยู่แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ แล้วแว็กซ์ลงส่วนไหนได้บ้าง ลงได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกไฟหน้าหรือพลาสติก รถกล้วยเนี่ยลงแว็กที่กระจกเป็นประจำค่ะ แต่รถเพื่อนๆเนี่ยจะลงหรือเปล่าเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้กล้วยจะลงให้ดูครึ่งบานค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่าตรงพลาสติกเนี่ยก็ลงแว็กซ์ได้ค่ะ แต่เวลาที่ลงแล้วเนี่ยก็จะต้องเช็ดออกให้หมดด้วยค่ะ ไม่งั้นก็อาจจะเกิดเป็นคราบสีขาวค่ะ แต่เราจะไม่ลงแว็กซ์ในส่วนที่เป็นยางนะคะ ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราลงแว็กซ์นะคะ ก็คือพวกร่องพวกนี้ค่ะ เพราะถ้าหากว่าน้ำยาลงไปติดแล้วเราเช็ดออกไม่หมดเนี่ยก็จะทำให้เป็นคราบได้ค่ะ และอีกที่หนึ่งนะคะก็คือพวกรูปัดน้ำฝนที่เป็นรูช่องทางน้ำแบบนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเราเผลอไปเคลือบไว้เนี่ยระวังนะคะ จะอุดตันได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครขี้เกียจเช็ดเนี่ยก็เอาเทปมาปิดไว้ได้เหมือนกันค่ะโดยหลังจากที่เราลงแว็กซ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปล่อยให้แว็กซ์แห้งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ แล้วเราก็เช็ดออกได้เลย และที่ต้องระวังเลยนะคะ เวลาที่เราลงแว็กซ์แล้วเนี่ยอย่าปล่อยไว้นานเกินไปค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเลยก็คืออย่าตากแดดค่ะ เพราะว่าจะทำให้น้ำยาเนี่ยแห้งเกินไปแล้วติดรถแล้วก็เช็ดออกยากค่ะ และผ้าที่เราจะใช้เช็ดน้ำยานะคะ กล้วยแนะนำว่าให้เพื่อนๆใช้เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ค่ะ หลีกเลี่ยงการใช้เสื้อยืดหรือว่าผ้าขนหนูนะคะ เพราะว่าจะทำให้รถเราเป็นรอยค่ะ แล้วเวลาเช็ดนะคะ เราก็แค่ลูบเบาๆค่ะ นี่เลยค่ะ โอ้โห ถ้าเราสังเกตนะคะ คือน้ำยาตัวนี้เช็ดออกง่ายมากๆเลยค่ะ ตรงนี้คือฝั่งที่กล้วยเช็ดไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ยังมีน้ำยาอยู่ค่ะ เวลาเช็ดออกนะคะ เพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องเช็ดเป็นวงกลมแล้วค่ะ แล้วเวลาเช็ดไปนะคะ เริ่มรู้สึกว่าขี้ผึ้งเนี่ยเริ่มหนาบนผ้าแล้วก็ให้พลิกค่ะ แล้วก็เช็ดต่อได้เลย น้ำยาที่กระจกที่เราลงไว้เมื่อกี้ก็มาเช็ดออกเหมือนกันค่ะ แต่เวลาเช็ดออกที่กระจกเนี่ยจะต้องดูดีๆนะคะ เพราะถ้าเราเช็ดออกไม่หมดเนี่ยกระจกก็จะมัวค่ะ ตามขอบพลาสติกก็เช่นกันนะคะ ก็จะต้องมาเช็ดน้ำยาออกด้วย เพื่อนๆสามารถถูไปถูมาเพื่อเป็นการเกลี่ยน้ำยาได้เลยนะคะ พอเราเช็ดน้ำยาออกแล้วเราก็จะได้ผิวรถที่ดูมี layer แบบนี้ค่ะ แล้วตอนนี้ ผิวรถอะลื่นมากเลย เรามาดูกันค่ะน้ำยาที่เช็ดบนกระจกเนี่ยจะทำให้กระจกเนี่ยพร่ามัวหรือเปล่านะคะ ปรากฏว่าตอนนี้กระจกก็ยังใสมากๆเลยค่ะ แต่ใสอยู่ครึ่งบานนะ เพราะอีกครึ่งหนึ่งอะยังไม่ได้เช็ด จริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่เพื่อนๆเช็ดน้ำยาออกหมดแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะขับรถออกไปข้างนอกได้เลยค่ะ แต่หลายๆคนรู้ไหมคะว่าหลังจากที่เราลงแว็กซ์เสร็จแล้วเนี่ยสองชั่วโมงผ่านไปเนี่ยถ้าหากว่าเรามาดูสีผิวรถเราอีกทีนึงนะ เราจะรู้สึกได้เลยค่ะ ว่ารถเราเนี่ยผิวฉ่ำมากๆเลยค่ะ นั่นก็เพราะว่าแว็กซ์เนี่ยใช้เวลาเซ็ตตัวค่ะ เมื่อกี้เนี่ยกล้วยลงแว็กในส่วนที่เป็นฝากระโปรงให้เพื่อนๆดูนะคะ ทีนี้เราลองมาฉีดน้ำดูส่วนที่เราไม่ได้ลงแว็กดูค่ะว่าฉีดน้ำแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง สังเกตว่าน้ำก็จะเกิดเป็นคราบแล้วก็ติดพื้นผิวรถแบบนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูส่วนที่เราลงแว็กซ์กันบ้างค่ะ เห็นไหมคะว่าน้ำไหลเป็นหยดน้ำเลย น้ำที่เป็นหยดแบบนี้เราเรียกว่า hydrophobic ค่ะ อาจจะไม่ได้เกาะดีเหมือนเคลือบแก้วนะคะ แต่ก็ช่วยได้ค่ะ ทีนี้เราลองมาดูกระจกกันนะคะ ว่าในส่วนที่เราเคลือบเนี่ยจะทำให้น้ำไหลเป็นหยดแบบเมื่อกี้หรือเปล่า นี่เลยค่ะด้านนี้นะคะ คือส่วนที่กล้วยเคลือบไว้นะคะ น้ำก็จะไหลเป็นหยดเลยค่ะ แล้วมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่กล้วยไม่ได้เคลือบค่ะ น้ำก็จะค่อนข้างติดกระจกแบบนี้ค่ะ ซึ่งประสิทธิภาพของแว็กเนี่ยก็จะสู้กับน้ำยาเคลือบกระจกโดยตรงไม่ได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีน้ำยาเคลือบกระจกหรือไม่อยากจะซื้อเพิ่มเนี่ยก็ใช้แว็กซ์ได้ค่ะ แล้วการลงแว็กซ์จำเป็นหรือไม่กุ้ยบอกอย่างนี้ค่ะ การที่เพื่อนๆลงแว็กซ์นะคะ ก็จะทำให้รถทำความสะอาดง่าย คราบสกปรกไม่ฝังแน่น และอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยป้องกันรถจากแสง ยู วี ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้แว็กซ์ตัวนี้ของ puris a สามสิบสอง นะคะ เดี๋ยวกุ้ยจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยราคาแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะ ใช้ทั้งปีก็ไม่หมดค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กุ้ยในช่อง YouTube ด้วยนะคะ และตอนนี้ก็มี TikTok แล้ว แล้วก็มี ไลน์ แอดค่ะ อย่าลืมเข้าไปกด follow กันนะคะสำหรับวันนี้เรื่องดูแลรถเรื่องกล้วยๆผู้หญิงก็ทำได้ค่ะ ให้กุ้ยทำให้ดู บ๊ายบาย เดี๋ยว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 ยังไม่จบ แล้ววิดีโอหน้าเรามาดูแว็กซ์ที่คนนิยมใช้กันมากที่สุดคือแว็กซ์แบบครีมค่ะ เรามาดูข้อดีข้อเสียของแว็กซ์ตัวนี้กันค่ะ บ๊ายบาย